กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็หมู่เพื่อนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับ บ่าวสวรรค์คนไกลบ้านคือเก่าเนาะทุกคน มื้อนี้บ่าวสวรรค์ก็สิมาเว้าเนาะแล้วก็สิอ่ามาเล่าประสบการณ์ เคยถูกตำรวจจับ ครั่งแรกเนาะทุกคน โอ้เสียงรถเพิ่นก็ดังแฮงหลาย ต้องบอกก่อนเลยว่าข้อยเนาะ เคยถูกตำรวจจับครั่งแรกนี่อ่า ตอนเข้ามากรุงเทพ ได้อยู่ประมาณได้ประมาณ เจ็ดแปดเดือนนะทุกคน มื้อนั้นหั่น จำได้เลยว่าอัน ตอนตั้งแต่เฮ็ดงานอยู่อยู่โรงงานอัน ตั้งแต่ยังบ่ทันอัน อยู่กับแม่ครัวเนาะทุกคนตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนะ อืมรุ่นพี่เนาะรุ่นพี่อันอยู่บ่อนเฮ็ดงานนำกันนะเพิ่นเพิ่นพาไปเลี้ยงอัน งานวันเกิดเนาะ พาไปเลี้ยงงานวันเกิดอันพาไปเลี้ยงอันหมูกระทะเนาะทุกคน ช่วงนั้นมันเป็นแบบช่วงวัยรุ่นเนาะช่วงวัยรุ่นแบบว่า วัยรุ่นกำลังอันกำลังเล่นนะนะกำลังเที่ยว อัน บัตร พาสปอร์ตนั่นน่ะบ่ได้ไปต่อเนาะ แบบว่าปกติแบบว่าสิไปต่ออันเดือนต่อเดือนเนาะ ข้อยหั้น บ่ได้ไปนะฮะ ก็บ่ได้ไปอันเดือนเดือนเดือนแรกเลยเนาะเดือนทำอิฐเลยที่บ่ได้ไปหั้นอัน พาสปอร์ตมันหมดอายุบัดนี้ ข้อยก็ไป อันไปกินเลี้ยงนะ รุ่นพี่อันนั้นก็เป็นอันเป็นครั้งแรกเนาะที่ข้อยได้อันไป อ่าร้านหมูกระทะเนาะไปกินเลี้ยงร้านหมูกระทะครั้งแรกเลย อัน ของข้อยที่อันได้มากรุงเทพนะได้ไปกินหมูกระทะครั้งแรกเลยคือรุ่นพี่เพิ่นพาไปเลี้ยงงานวันเกิดเนาะ ตอนนั้นอยู่กับ อายุก็ยังอยู่ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปดเนาะสิบเจ็ด สิบแปด โอ้ อันตอนตอนไปหาบ่เป็นหยังว่ากินอิ่มแล้วเนาะกลับมา กลับมาขึ้นรถขึ้นรถแท็กซี่เนาะทุกคน ขึ้นรถ <laughs> ขึ้นรถแท็กซี่ อันแล้วก็สิมี รุ่นพี่สี่คนเนาะมีผู้หญิงสองคนแล้วก็ มีผู้ชายสองคนก็คือข้อยกับอันรุ่นพี่คนหนึ่งเนาะ ขึ้นขึ้นฮอดแท็กซี่เลยนะทุกคนขึ้นแท็กซี่แล้ว อันตำรวจตำรวจบ่ฮู้ว่ามาทางใดเนาะ มา เพิ่นมาแล้วเพิ่นอันแท็กซี่มันไอ้กำลังสิออกเนาะ อันตำรวจมาเคาะกระจก ขอขอเบิ่งบัตร ขอเบิ่งบัตรประชาชนเนาะทุกคน ขอ ขอเบิ่งบัตรประชาชนอันรุ่นพี่เพิ่นเป็นคนไทยเนาะเพิ่นก็ให้เบิ่งแต่ว่า ข้อยบัดนี้ ข้อยตอนนั้นแบบ ตื่นเต้นตอนนี้แบบใจเต้นตึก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 เห็นอะไรเนาะอัน แล้วอันตำรวจเนาะเพิ่นถามว่าเอ้า อัน น้องคนนั้นน่ะ ขอดูบัตรหน่อย อันรุ่นพี่เนาะรุ่นพี่เพิ่นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเพิ่นบอกว่า อันน้องยังอายุไม่ถึง <laughs> อายุอายุยังไม่ถึง อายุยังไม่ถึงนี่ไงโตแล้ว ขอขอดูบัตรประชาชนหน่อย อันนั้นรุ่นพี่เพิ่นก็บอกว่าอัน อัน น้องไอ้น้องไม่ได้เอามา อันแล้วตำรวจเนาะสงสัยแบบว่าตำรวจมันก็สิฮู้เนาะว่าข้อยอันเป็นคนลาวหั้นนะทุกคน ก็เลยแบบอันเขาก็เลยบอกว่าอ่ะน้องลงมานี่ก่อนลงมานี่ก่อน อันรุ่นพี่เพิ่นก็ลงไปเนาะเพิ่นก็บ่ได้ไปอันแท็กซี่เพิ่นก็ออกไปเลย อันพวกข้อยก็ลงไปเฮีย ตำรวจก็ถามตอนนั้นข้อยแบบใจเต้นเนาะตื่นตื่นตื่นเต้นแฮงแบบใจเต้นแบบปุ๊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 บเลยแบบมันเป็นครั่งแรกอะนะเป็นครั่งแรกแล้วแบบโอ้โห แบบ เว้าบ่ออกเว้าหยังบ่ออกอะนะ อันแล้วตำรวจก็ถามเนาะ น้องเป็นคนที่ไหน เขาก็ ตอบมาเลยก็ตอบมาตรงๆเลยว่าเป็นคนลาวครับ เอาล่ะ มีบัตรไหม เพิ่นถามเนาะตำรวจมันถามเขาก็บอกว่า อ่ามีพาสปอร์ตครับ ไหนมาดูสิตำรวจเนาะ มาเบิ่งมันเพราะว่า <laughs> พาสปอร์ตของมันนั่นพอดีแบบว่าเดือนเดือนนั่นน่ะเดือนที่ข้อยแบบบ่ได้ไปแรงงานไอ้ บ่ได้ไปต่อเนาะปกติข้อยสิแบบอ่าไปต่ออยู่อันเขมรเนาะอยู่ อ่าหยังกันเนาะ ที่มันมีบ่อนหั่นน่ะอันสระแก้วนะอยู่บ่อนสระแก้วนะทุกคนปกติก็สิไปไปแบบไปทุกเดือนทุกเดือนแต่ว่าช่วงนั้นแบบ มาอยู่อันมาอยู่คนเดียวแล้วเนาะมาอยู่แบบว่ากับ กับหมู่กับพวกแล้วแบบก็เลย <laughs> ก็เลยแบบ ปล่อยปละละเลยเนาะก็เลยบ่ได้ไปก็เป็นเดือนแรกเลย ก็แบบ มาเบิ่งอ่ะ นี่น้องไม่ได้ไปต่อพาสปอร์ตนะเนี่ยพาสปอร์ตหมดอายุแล้ว ตื่นตำรวจ ตำรวจอันก็จะเบิ่งเนาะก็จะเบิ่งวันที่เบิ่งอันจ้ำมันบ่อนจ้ำพาสปอร์ตเนาะโอ้ตอนนั้นก็ตื่นเต้นตื่นเต้นเนาะแล้วก็แบบ ย้าน โตนี่แบบสั่นเบาเลยแบบ เฮ็ดจั่งใดเนาะถูกถูกจับแน่นอนเลย มันเนี่ย อัน ตำรวจเนาะ อันนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวไอ้ส่งกลับนะ ตำรวจมันเว้าเนาะ ผมก็ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นแบบเว้ายังบ่ออกเนาะ ครับครับ มาเลย นี่ก็ว่ารุ่นพี่คนหนึ่งเนาะ ที่เป็นเพิ่นเป็นผู้ชายอะ เพิ่นเป็นอันเจ้าของวันเกิดนะทุกคน เพิ่นก็ไปเว้า <coughs> เพิ่นก็ อันตำรวจเอิ้นเพิ่นไปเนาะ เอิ้นเพิ่นไปก็ไปคุยกันแล้วก็ สงสัยแบบ อันนี้ยังบ่ฮู้ว่าเว้า เว้าแล้วมันสิดีหรือบ่เนาะทุกคน <laughs> อันรุ่นพี่คนนั้นก็ให้อัน ให้ค่าน้ำค่าในเพิ่นเนาะ ให้ค่าน้ำเพิ่นไป ค่าน้ำก็แพงเติบอยู่เนาะ ประมาณอันพันกว่าบาทเนาะ พัน พันห้าร้อยบาท ให้ค่าน้ำเพิ่นไป เพิ่นก็อันปล่อยตัวไปเนาะ ปล่อยตัว <laughs> เพิ่นก็บอกว่าอันรีบกลับบ้านเลยนี่ เออ โอ้ยเท่านั้นแบบ อันนี้เป็นครั่งแรกเลยแบบถูกตำรวจแบบว่าจับถูกตำรวจแบบ อันตื่นเต้นนะ เซตแบบว่าคิดคิดในใจว่าโอ้ถูกจับถูกจับครั้งแรกเสียอะไรเด้เนาะ คิดโอ้คิดหลายอย่างเลยทุกคนแบบว่าโอ้โห อารมณ์ตอนนั้นแบบโตนี่สั่นเว้าหยังบ่ได้เลยแบบ คิดหยังก็บ่ออกเนาะ เพราะอันตอนอัน ตำรวจปล่อยตัวไปเนาะกะ แต่ตำรวจกับบ่ฮู้ว่ามาไสเนาะทุกคนทำอิฐหั่นอันเพิ่นสิขี่อันรถอันมอไซค์เนาะมากันสองคนมาแล้วแบบแบบอันมีรถเก๋งมาเปิดไฟแบบวิบวับวิบวับวิบวับเนาะโอ้โห หลายคนเลยไปแล้วอัน พออันเคลียร์ได้แล้วเนาะกะ แล้วก็ ไปแตกนี้ไปนี้มันเลยตำรวจไปกันเลยข้อยก็ฟ้าวอันขึ้นอัน โบกแท็กซี่กลับมาเนาะ ตอนนั่งรถกลับมาก็ยังสั่นอยู่แบบว่ารุ่นพี่ถามว่ายังไงยังไง ก็ยังสั่นยังย่านอยู่เนาะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยเนี่ยเป็นประสบการณ์แบบว่าโอ้โหมากรุงเทพถูกตำรวจ อัน จับถูกตำรวจเรียกครั้งแรกอะโชคดีเนาะที่แบบว่ายัง ยังบ่ได้ยังบ่ได้ไปนอนฮ่องกง ยังบ่ได้ไปนอนคุกนะทุกคน อันนี้เป็นครั้งแรกเลย แต่อัน หลังจากนั้นมาก็แบบบ่เคยถูกหยังเลยบ่เคยโดนถูกจับจักเทื่อเลยทุกคน อันนี้แบบว่า บ่ฮู้ว่าเป็นอัน เฮาน่าสิแบบใหญ่สิแบบใหญ่แล้วก็อันรู้จักแบบว่าแต่ข้อยก็บ่ฮู้คือกันนะแบบว่าจนแบบขึ้นรถแท็กซี่แล้วเนาะรถแท็กซี่สิออกแล้วเพิ่นยังแบบจนมาโบกมาเรียกอะมันมาเคาะกระไอ้มาเคาะกระจกรถแท็กซี่อะนะ คือแบบว่าเขาเจ้าฮู้นะว่าข้อยอันเป็นคนลาวหั้นนะเออ ก็เลยอัน ก็เลยมาเว้าแล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังแต่อัน เดี๋ยวนี้ก็แบบบ่เคยมีอีกแล้วเนาะ <laughs> เหตุการณ์เหตุการณ์แบบเก่าบ่เคยมีแต่อันมีแต่ข่อยอันไปไปสน ตอนนั้นอันจำได้ว่าอัน เฮ็ดอันบัตรบัตรสีชมพูอะเนาะมันมันเหี่ย กระเป๋าเงินก็เหี่ยเนาะอันไปเที่ยวงาน กระเป๋าเงินเหี่ยแล้วก็อันบัตรสีชมพูก็เหี่ยไปนำเนาะ ใบอันอนุญาตให้งานก็เลยแบบต้องไปแจ้งความไว้ หลังจากถูกตำรวจจับแล้วก็ยังได้เข้าไปสนอีกเลยข้อย อันนี้ก็เป็นประสบการณ์เนาะของอัน Bao Lao ที่มาไทยถูกตำรวจจับครั่งแรกเนี่ยโอ้โหตื่นเต้น ดีแต่แบบว่าอันรุ่นพี่คนไทยเพิ่นบ่ถิ่มเนาะเพิ่นแบบ เพิ่นบ่ถิ่มเพิ่นอันเพิ่นเบิ่งเฮานะ นี่ก็มาเว้าแล้วก็มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังเนาะ <laughs> เป็นเหตุการณ์แบบว่าตื่นเต้นตื่นเต้นของข้อยนะแล้วก็อัน มันจะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งเนาะทุกคนอันนี้แบบ อ่า ไปเที่ยว อันนี้ไปเที่ยวผับไปเที่ยวผับกับอัน พวกรุ่นพี่ อันนี้เป็นแบบใดเนาะอัน คลิปหน้าเนาะอัน Bao Lao สิมาเว้าสิก็สิมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันเนาะ อันนี้แบบเป็นอัน เฉียดแบบว่าเจ็บโตนะ <laughs> ทุกคน คลิปหน้าเนาะ อัน Bao Lao สิมาเว้าให้ฟังกัน ก็ฝากเนาะฝากอันกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเนาะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Bao Lao นำเนาะแล้วก็นี่แหละเขาก็จะเฮ็ดแบบ คลิปแบบนี้นะทุกคนแล้วก็เล่าประสบการณ์แล้วก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนี่ยว่าการเป็นอยู่อันในกรุงเทพเนี่ยมันเป็นจั่งใดเนาะแล้วก็ อันบ่แน่เนาะอัน ไอ้วันหยุดอันหยุดช่วงปีใหม่เนาะทุกคนแต่ว่าอันข้อยบ่ได้กลับบ้านข้อยอาจสิแบบว่า ไปอันไปเลาะไปเที่ยวอันแถวกรุงเทพเนาะทุกคนก็สิเฮ็ดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งก็ฝากอันกดติดตามกดกระดิ่งไว้เนาะทุกคน เพื่อสิบ่บ่พลาดเนาะกับอันคลิปใหม่ๆของ Bao Lao เนาะ อ่ะมื้อนี้ก็ ส่ำนี้ซะก่อนเนาะอันไผมักไผฮักคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อทุกคนเนาะ เป็นกำลังใจให้ Bao Lao เนาะฝากอัน กดติดตามเนาะกดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์เนาะ มื้อนี้ก็ขอตัวไปก่อนเนาะกราบสบายดีแล้วก็สวัสดี